โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่พยายามจะทำให้แอร์เย็น <laughs> นะครับ ก็คือ เราจะต้องมาอุดช่องลมนะครับ ช่องลมฝั่งที่มันดูดดูดเข้าไปในตัวรถเพื่อระบายอากาศนะครับ แต่ทีนี้เวลาเราขับไปเนี่ยผมเบื่อมากปัญหาเกี่ยวกับ พวกผ่านโรงมันโรงเลี้ยงไก่เหม็นขี้ไก่มากเหม็นมันพวกอะไรพวกนี้ หรือจอดอยู่ข้างพวกท่อระบายน้ำอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ ลมข้างนอกมันก็จะดูดเข้าไปในรถ นะครับ ปัญหาแก้จากเราต้องอุดรู นะครับ ด้านในนี้มันมีรูอยู่ ทีนี้วิธีถอดนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดวิดีโอไว้แล้วก็ไป ไปเป็นไปดูที่คลิปที่อะไรเป็น คลิปที่ล็อกนะครับ เป็นช่วงๆโอเคนะครับ โอเคต่อกันนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องเปิดฝากระโปรงนี้นะ หลังจากนั้นเออพอดีผมจะเปลี่ยนนี่ด้วยปัดน้ำฝนมันจะมันเสียเลย อ่าก่อนอื่นเราจะต้องถอดตรงนี้ออกยางตรงนี้นะครับ ก็ ถอดไม่ยากนะครับ ก็คืออย่างนี้ มันจะเป็นล็อกที่แบบล็อกเข้าไปในแกนของเสื้อตัวนี้ เอ่อตัวถังรถเรา นี่เห็นไหมครับ มันจะเป็นเขี้ยวล็อกแบบนี้ ให้เราดึงออกไปทางนี้นะ ให้เราดึงออกไปทางนี้ มันเป็นหมดเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะมีล็อก ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นยางนิ่มๆดึงออกเลยอย่างนี้นะครับ อ่า นะครับ แค่นี้เอง อ่า เอาออกทั้งสองฝั่งนะครับ โอเค ครับ จากนั้นเราก็กลับมาที่ด้านหน้า ก็จะเห็นปริ้นล็อกมันจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะล็อกอยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วมันก็จะมีรูนะครับ เฮ้ย มันโฟกัส นะ มันไม่โฟกัส อ่า มันจะมีรูนะครับ เราใช้ไขควงแบนสอดเข้าไปในรูแล้วบิดขึ้นนะครับ พอบิดขึ้นมันก็จะหลุดออกมา หลุดออกมา หลุดออกมาเป็นแบบนี้ คือมันจะง้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะ ผมดึงออกก่อนแป๊บหนึ่ง หยุดวิดีโอแป๊บนึงครับ ครับ หลังจากที่ เรางัดขึ้นมันจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ครับ งัดขึ้นแล้วมันจะสูงสูงขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็ ดึงออกจากตัวล็อกนะครับ มันก็จะขยับได้นะ ต่อมานะครับ เราจะงัดเอาฝานี้ออกนะ ฝานี้ออก ฝาที่ครอบน็อตตัวก้านปัดน้ำฝน คือก้านปัดน้ำฝนมันจะอยู่แนวนี้ใช่ไหม นะครับ นะ เราจะไม่เคลื่อนนะ เราจะไม่เคลื่อน เราจะให้มันอยู่แนวนี้แหละ ทีนี้ วิธีงัดก็คือมันจะมี ดูดีๆ มันจะเห็นล็อกเป็น เป็นบ่ามองไม่ค่อยเห็นนะ ในกล้องมันมองไม่เห็น ในกล้องมันมองไม่เห็น มันจะเป็นล็อกอยู่นะครับ เนี่ยฮะ บริเวณนี้ บริเวณตัวนี้ มันจะมี มันจะเป็นหลุมอยู่อ่ะ เหมือน เหมือนเราเอาไขควงแบนสอดเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ นี่ นี่ตรงนี้ เอาไขควงแบนสอดเข้าไปได้ แล้วก็บิดไขควงแบนนะครับ ฝานี่มันจะกระเด็นออกเลยนะ มันจะเป็นคลิปล็อกนะ เป็นคลิปล็อก นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูครับ ครับวิธีออกก็ สอดไขควงเข้าไปตรงนี้ ไขควงแบนนะครับ เข้าไปในนี้ อ่า แล้วก็งัดบิดขึ้นนะ เห็นไหมครับ นี่หลุดละนะครับ มันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้ โอเค ครับวิธีเอาออกก็ใช้ประแจแหวนนะครับ ไขเอาก้านปัดน้ำฝนออกก่อนนะครับ ใช้ประแจแหวนเบอร์สิบสี่หรือแหวนข้างถ้าไม่มีก็แหวนข้างแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วควรเป็นประแจแหวนที่เป็นแบบยกสูงนะครับ มันจะได้สวมลงไปแล้วจะได้ไม่ติดคานตรงนี้ นะ สวมลงไปนะครับ เนี่ยสวมลงไปเลย จากนั้นอ่าเราเราอย่างงัดเลยไปอย่างอย่าอย่างงัดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ล็อกของปัดน้ำฝนเนี่ยมันเสีย หรือเฟืองด้านในของตัวมอเตอร์ปัดน้ำฝนมันจะรูดนะครับ ให้เอามือดันตรงนี้ แล้วก็ใช้นิ้ว หรือมืออีกข้างหนึ่งนะครับ ใช้นิ้วโป้งดัน ให้ให้แค่อันนี้มันหมุนออกนะครับ เห็นไหมครับ ออกแล้วนะ นี่ครับ นี่ ง่ายๆนะครับ อย่าอย่าอย่ารูดนะครับ อย่าแบบอย่างงัดไปเลยนะครับ ต้องใช้มือดันด้วย ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองข้างเลย ทำเหมือนกันนี่แหละครับ เนี่ย ออกแล้วครับ ดันง่ายๆนะเขาไม่ได้ไขอะไรแน่น เพราะมันเป็นเฟืองแล้วนะครับข้างใน โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีต่อไป ครับต่อมาก็จะถอดเนี่ยผมถอดไปแล้วนะ เอ่อวิธีถอดก็ใช้ค้อนนะครับ ค้อนขนาดเล็กนะครับ ไม่ไม่ใช่ค้อนตีตะปูใหญ่ๆนะ อันนั้นไม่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 ค่อยดีนะครับ เพราะว่ามันจะมันมันน้ำหนักมันจะเยอะแล้วทีนี้ เอ่อน้ำหนักมันจะเยอะแล้วมันจะทำให้เวลาเราตอกตอกเนี่ยมันจะ อืมยังไงเขาเรียกอะไรอ่ะ คือมันกระแทกแรงเกินไปอย่างนี้มันก็ไม่ออกนะ คือมันไม่จำเป็นต้องแรงนะครับ โอเค วิธีเอาออกก็คือใช้น็อตเดิมของมันเนี่ย หมุนเข้าไปนะครับ สองเกลียวประมาณสองเกลียว นะ ประมาณสองเกลียว จากนั้นให้ใช้มือนะครับ เนี่ยมือเนี่ยมือเรานี่แหละครับ ดันอ่าสอดเข้าไปแล้วก็ดันแล้วก็บีบขึ้นอย่างนี้นะ คือยกมันขึ้นนะครับ นี่นี่ยกยกยกขึ้นอย่างนี้ ยกขึ้นให้มันลอยขึ้น แล้วใช้ ค้อนตอกที่น็อตตรงนี้นะครับ ตอกลงไปอย่างนี้นะครับ วิธีตอกก็ ก็เคาะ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 นะครับ ก็ก็ค่อนข้างจะ ถ้าเบาเกินไปมันก็จะไม่ไม่ไม่หลุดออกจากเฟืองที่ล็อกอยู่ตรงนี้นะ ล็อกอยู่ข้างล่าง ก็คือตอกเราจะรู้เลยว่ามันยุบนะครับ ว่าน็อตเนี่ยมันยุบลงเสมอ เสมอขอบด้านด้านด้านล่างของมันตรงนี้ จากนั้นก็แค่ หมุนออกแล้วก็ยกยกก้านขึ้นนะครับ แล้วก็ขยับขยับก็มันก็หลุดออกแล้วนะครับ นะ โอเค ผมจะไม่ตอกให้ดูเพราะผมใช้มือเดียวจับโทรศัพท์อยู่นะครับ โอเค ออกออกออกไปแล้วอีกตัวหนึ่งอันนี้มันหลุดแล้วนะเนี่ยมันหลุดแล้วนะเห็นไหมครับเห็นไหมมันหมุนได้เห็นไหม คือถ้ามันหลุดออกจากเฟืองมันก็จะยกขึ้นมาหมุนได้ ทีนี้ถ้าถ้าคนที่แบบว่าคิดว่าเอ้ยตัวเองตอกไม่แม่นนะมันไม่โดนหัวตรงนี้ก็ก็ก็ถอดน็อตออกแล้วก็กลับทางด้านนี้ลงไปนะครับเอาด้านนี้ลงนะครับมันก็จะเหลือบ่าบ่ามันเยอะๆนะครับโผล่ขึ้นมา ถ้าเป็นฝั่งนี้ก็ควรจะไขเข้าไปสักสามเกลียวนะครับสามเกลียวหมุนเข้าไปเลย หมุนเข้าไปเลยแล้วก็ตอกฝั่งนี้แทนนะครับ ตอกฝั่งนี้แทนโอเค คือคือมันไม่มีเครื่องมือจะถอดนะมันเพราะว่า ถ้าเป็นตัวถอดตลับลูกปืนเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้นะผมมีนะแต่ผมใส่ไม่ได้เพราะว่าหัวมันใหญ่เกินนะครับมันลงร่องนี้ไม่ได้มันต้องใช้วิธีนี้นะครับโอเค ครับต่อไปเราก็จะมาถอดไอ้นี่ออกก่อนนะสาย สายฉีดกระจกนะครับ มันมันอยู่ตรงไหนก็ช่างมันเดี๋ยวเราไล่มามันจะมีข้อต่อนะตรงนี้ อยู่ตรงมุมเนี่ย นะครับ เอาอะไรเกี่ยวออกมานะจริงๆแล้วมันมันไม่ต้องยากขนาดนี้หรอกเพราะว่า คือเราต้องเอาออกมาใช่ไหมมันก็จะเห็นเป็นข้อต่ออย่างนี้เราก็ดึงดึงข้อต่อออกนะครับ แล้วก็เอาหาอะไรล็อกไว้แล้วกัน อ่ะใส่ตรงนี้แหละอ่ะนี่ใส่ตรงนี้แหละ <laughs> ใส่ตรงที่ค้ำกระจกเนี่ยเอ้ยค้ำฝากระโปรง มันจะได้ไม่หล่นเข้าไปแล้วดึงออกยาก มันจะเป็นอย่างนี้นะหลังจากที่เราถอดออกหมดนะครับ ถอดออกหมดเสร็จแล้วก็ เนี่ย เลื่อนออกมานะครับคือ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 ดึงลงอย่างนี้นะดึงลงก่อนมันว่ามีสลักที่สอดเข้าไปในในคีบ นะครับ เนี่ยดึงลงมาอุ้ยดึงลงมานะครับแล้วอันนี้ยกออกไปเลยครับ นี่ยกออกไปเลย เราจะมองเห็นเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม แล้วมันก็จะ นี่มีรอยของหนูรอยของอะไรเข้าไปอยู่ในนี้ด้วย เนี่ยที่มันเข้ามาได้เพราะเข้ามาจากรูนี้นะครับหนูเนี่ยเข้ามาจากรูนี้แล้วก็รูนู้นนะ ดูดิ ดูสิมันมันกัดฝา แบบ เป็นรูเลยอ่ะ เนี่ย มันมองไม่เห็นเนาะผมไม่ได้เปิดแฟลชเดี๋ยวแป๊บนึง เปิดไม่ได้นะแฟลช <laughs> ถ่ายไปแล้วเปิดไม่ได้ใช้โทรศัพท์ เอ่อยังไงก็ตามเดี๋ยวรูนี้ต้องอุดครับ รูนี้ต้องอุดแล้วล่ะไม่อุดไม่ได้ ทั้งกลิ่นทั้งอะไรเข้าไปข้างใน เนี่ยยางมันก็เสื่อมแล้วด้วยเนี่ยยางเสีย เนี่ยรอยหนูรอยฟันหนูมันเข้าไปใน กระบอกช่องลมแอร์เราได้ด้วย โอเค วิธีประกอบตอนประกอบก็เหมือนเดิมนะครับก็ประกอบกลับเหมือนเดิมเห็นไหมครับมันจะเป็นเฟืองอย่างเงี้ย เฟืองเล็กๆนะครับตรงบริเวณนี้ บริเวณโคนมันอะ <coughs> เนี่ยเห็นไหมครับมันจะเป็นร่องฟันเฟือง เป็น taper นะ สวมลงไปเสร็จไขน็อตบีบปุ๊บมันก็จะล็อกอยู่ในเฟืองชุดนี้มันจะไม่ไปนะ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดด้วยแล้วก็ใส่ผมจะปิดตรงนี้เลย นะครับเดี๋ยววิธีปิดจะมาบอกอีกทีต่อจากนี้แหละ ครับก็ ต่อนะครับ ฝาที่ใช้ปิดผมใช้ฝาเนี่ยแกลลอนน้ำมันที่เราน้ำมันเครื่องที่เราเติมใส่รถเราอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยเนี่ย เอากลับมา ขอเขากลับมาด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่า มันเป็นถังอันนี้มันอันนี้มันเป็นของรถปิกอัพผมนะ ถ้าเกิดมันมันไม่ใหญ่เนี่ยเราต้องดูพื้นที่ด้วยนะว่ามันขนาดใช้ได้ไหมต้องวัดดูก่อนนะครับ เราก็จะใช้มีดคัตเตอร์ตัดให้เป็นเหลี่ยมตามนี้ เนี่ยคัตเตอร์ตัด ได้แล้วเราก็จะเจาะรูนะครับสี่มุม หนึ่งสองสามสี่อันนี้คือหมายถึงเป็นสี่เหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะเจาะรูที่สี่อ่าสี่มุม นะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ อ่าเทปกาวสองหน้าแบบใสแบบบางด้วยนะ ติดเข้าไปที่ตัวถังอันนี้ครับ จากนั้นก็ไปดูที่รถกัน ครับจากนั้นเราก็จะมาทำความสะอาดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะเช็ดให้เกลี้ยงเลย แล้วก็ใช้ กาวสองหน้าที่เราทาติดกับตัว ฝาแกลลอนน้ำมันเนี่ย ตัวตัวเสื้อแกลลอนน้ำมันเนี่ยแปะเข้าไปเลยนะครับมันก็จะเป็นรูถูกไหมที่เราจะมองเห็นนะครับ สี่มุม ไอ้รูเนี้ยไม่ไม่จำเป็นต้องใส่น็อตก็ได้หรือใครจะใส่น็อตก็แล้วแต่นะครับ ก็คือต่อต่อไปก็คืออย่างนี้ เอ่อเราจะใช้ซิลิโคนยิงปิดด้านนอกนะครับปิดด้านนอกเลยอ่าปิดให้หมด นะครับซิลิโคนมันก็จะยึดกาวสองหน้าเนี่ยจะจะยึดไว้ก่อนนะครับจะยึดติดกับตัวนี้ไว้ก่อน ด้านขอบมันก็จะทาซิลิโคนนะครับแปะเพื่อโอบแผ่นนี้ไว้ รูที่เราเจาะไว้เนี่ยมันก็จะอ่าซิลิโคนมันก็จะติดกับผิวข้างในนั้นด้วยติดกับผิวข้างในนี้เป็นเหมือน เหมือนตุ่มยางไว้นะ มันจะไม่ใช่แค่ปิดขอบนะครับแต่เราก็ซีลหมดนั่นแหละใช้ซิลิโคนครับซิลิโคนใสนะครับ หลอดละเก้าสิบบาท อ่าจะมีปืนยิงหรือไม่มีก็ได้นะครับเราใช้อะไรดันกดเอาซิลิโคนมาใช้มือทาก็ได้ใส่ถุงมือยางแค่นั้นเองครับ ก็กาวจะเป็นตัวช่วยยึดฝาให้ติดกับตัวนี้ แล้วเดี๋ยว พอกาวซิลิโคนแห้งเนี่ยด้านนอกนะมันก็จะ ยึดแน่นเลยจะไม่ไปไหนนะครับ ก็จะติดอยู่ที่นี่เลย โอเค เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จดีกว่านะครับ เอาไว้อีกคลิปหนึ่งนะ เป็นสองคลิปแล้วกัน